ค่ะพี่น้องคะมาพบพ้อกับยายสิทธิ์แปดหลอดอีกคือเก่านะคะ พี่น้องคะช่วงนี้ยายสิทธิ์บ่ได้อ่านข่าวมาแล้ว2มื้อพี่น้อง เพราะว่ายายสิทธิ์ยากแต่นำเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้องคะ ซื่อว่าสิได้กลับมา มาล้างมาเฮ็ด ซื่อว่าสิแล้วกะค่ำค่ะพี่น้อง ออกนอกประเด็นนิดนึงนะคะ แต่มื้อนี้ยายสิทธิ์ก็สินำเรื่องราวของน้องยูกิไหทองคำคือเก่าล่ะค่ะ มาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าค่ะ มื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ขอหยิบยกความคิดเห็นของ FC ท่านหนึ่งค่ะ แต่ว่ายายสิทธิ์ก็จะบ่ขอเอ่ยนามเพิ่นนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นได้ออกมาเว้าค่ะพี่น้องว่า ตั้งแต่เริ่มติดตาม เริ่มรู้จักน้องยูกิมานี่ เข้าปีที่ 3 แล้วค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เห็นความ ตั้งแต่ตอนเริ่มติดตามทีแรกจนมาฮอดมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นจั่งได้อธิบายยาวเหยียดเลยค่ะพี่น้อง เกี่ยวกับน้องยูกิว่า ขออนุญาตอ่านนะคะพี่น้องคะ วันนี้ขอพูดสิ่งที่เห็นและเป็นเรื่องเกี่ยวกับอีหล่ายูกิตั้งแต่ติดตามดูในทุกๆผลงานเป็นที่ประจักษ์ตลอด 3 ปี บนเวที คืออีกร่างหนึ่งที่ดูเป็นผู้ใหญ่ แต่เมื่อไหร่ที่ก้าวลงเวที ก็กลายเป็นเด็ก เด็กน้อยวัยใสที่ยังคงซุกซนขี้ดื้อดุกดิกดุกดิกไปตามวัยละกะเป็นภาพที่น่ารักตามวัยนั่นล่ะครับ หัวใจหนูมันสู้กับงานทุกอย่าง อะไรที่คนอื่นคิดว่ายาก คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่หนูทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องง่าย และสิ่งที่ทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และทำมันออกมาได้ดีด้วย ความมหัศจรรย์นะ ขออภัยค่ะ ความมหัศจรรย์ในตัวหนู คือผลงานพ่วงมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจ และมีเป้าหมายในชีวิตตัวเอง แม้วันนี้ร่างกายหนูเติบโตขึ้นเรื่อยๆตามวัย และความคิดก็โตตามวัยไปด้วย ซึ่งความคิดที่โตขึ้นทำให้ทุกคนเห็นเป็นอีกภาคหนึ่งที่อาจจะดูแปลกตาและแปลกใจของใครบางคนก็ได้ แต่สำหรับคนที่รักและเข้าใจในสิ่งที่หนูเป็น จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ในทางที่ดีขึ้น หนูผ่านอะไรมามาก ทำให้ความแข็งแกร่งในตัวหนูเพิ่มขึ้นมาก หนูเผชิญกับทุกๆปัญหามาตลอด มันทำให้หนูกล้าที่จะสู้กับปัญหาเหล่านั้นในวันนี้ การตอบกลับปัญหา การสวนกลับปัญหา ที่วิ่งเข้าใส่ถึงแม้เป็นการ ตอบกลับ จะเป็นสองมุม จะเป็นสองมุมมองที่ทำให้คนอื่นคิดต่าง ก็ไม่เป็นไร เพราะ อย่างน้อยๆ หนูทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า วันนี้หนูพร้อมที่กล้าที่จะเผชิญทุกๆปัญหาด้วยตัวหนูเอง การไม่หนีปัญหา การตอบโต้ การสู้กับปัญหา นั่นคือวิถีคนกล้า ซึ่งไม่ใช่ความกล้าแบบบ้าบิ่น แต่เป็นความกล้าที่มีสติและ เฉลียวฉลาดพอที่จะผ่านปัญหานั้นด้วยตัวเองได้ บางทีก็น่าคิดนะ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าโตกว่า แก่กว่าผ่านชีวิตอะไรมามากกว่าเด็กคนนี้ แต่กลับคิดไม่ได้แยกแยะไม่เป็น มุ่งแต่อยากเอาชนะเด็ก มุ่งแต่ปั้นคำ อยากจะทำให้เด็กดูด้อยกว่า ด้อยค่าเด็กน้อยเพียง เพราะ สนองจิตที่ไม่ปกติของตนเอง พูดแซะ พูดเสียดสี แล้วคิดว่าคำพูดของตัวเองคือดีแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าการเอาชนะเด็กได้ ไม่มีใครจะสรรเสริญและเยินยอ ไม่มีใครจะมอบโล่ และ ประกาศเกียรติคุณให้ แต่มีบางคนอยากจะยก <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ อ่านไปตามเพิ่นเขียนด้วยค่ะ มีบางคนอยากจะยกขา ไม่ได้ทำความเคารพนะ แต่อยากจะกระโดดถีบมากกว่า แต่คน บางคนอยากจะยกมือ ไม่ใช่จะยกมือไหว้ แต่จะเอามาหยุมหัวเท่านั้นแหละ นะคะเพิ่นเขียนมาอย่างสี่ยายสิก็ขออนุญาตอ่านไปตามนะคะ พี่น้องคะ คุณอยากเป็นผู้ใหญ่ให้เด็กน้อยเคารพ หรือคุณอยาก พบจุดจบชีวิตไม่สวย ชีวิตคุณไม่ได้เป็น ผู้ใหญ่ ชีวิตคุณเป็นได้ อยากเป็นผู้ใหญ่แบบไหน ฝากไว้ให้คิด นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือ FC ท่านนี่ ไล่ยาวเลยค่ะพี่น้องค่ะยายสิทธิ์อ่านจนเมื่อย นะคะ พี่น้องค่ะเพราะว่า เพิ่นก็ออกมาแสดง ความคิดเห็น น้องยูกิว่า ติดตามน้องมา3 ปีแล้วก็เห็นความ พัฒนาการของน้องแล้วก็ การ ตอบคำถาม ปัญหาเฉพาะหน้าอันเฉลียวฉลาดของน้องนะคะก็บอกแล้วว่าไผก็สร้างค่ะพี่น้องค่ะถ้าได้พบเจอ หรือ ไผก็สร้างได้เข้าไป สัมผัสน้องยูกิ แล้วก็จะเว้าเป็นคำเดียวกันกับยายสิทธิ์เว้านี่แหละค่ะพี่น้องว่าน้องฉลาด ฉลาดเกินเด็กค่ะพี่น้อง ฉลาดเกินโตอีหลีค่ะน้องยูกิ แล้วก็ตอบคำถามค่ะ ยิ่งเฮายิงคำถามคำใดไปนี่ คือตอบออกมาแบบผู้ใหญ่ค่ะ เป็นคำตอบที่แบบ คิดได้จั่งใดตอบออกมาแบบดูดีนั่นแหมพี่น้องค่ะ ค่ะ ยายสิทธิ์จะบรรยายว่าจั่งใด คือคำเว้าน้องเป็นผู้ดีนะคะ เรียบร้อย เว้าออกมาแบบฉลาดเฉลียว เป็นการเอาตัวรอดแบบนุ่มนวลจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ จั่งซี้เขาจั่งเอิ้นว่าเลือดศิลปิน แล้วก็เลือดนักสู้ ก็คือน้องยูกิเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วบ่แปลกที่ความปัง ความเฮง ความทุกอย่างของน้องยูกินะคะพี่น้องค่ะ บ่ว่าจะเป็นงานไล่บ่ครบค่ะพี่น้อง งานแสดงละคร แสดงภาพยนตร์ ตอนนี้ทางคิวละครนะคะพี่น้อง คิวละครนะคะพี่น้อง ยังจองคิว แต่ว่ากะเนี่ยนายห้างเพิ่นกำลังเคลียร์คิวให้อยู่นะคะพี่น้องค่ะ คือบ่ว่างเลยสำหรับน้องยูกิค่ะ แล้วยายสิทธิ์ได้ยินแว่วๆมาว่าสิได้เดินสายต่างประเทศ อันนี้เดี๋ยวรอการันตีอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง ได้ยินข่าวมาว่าน้องยูกิของเฮาสิได้เดินสายไปต่างประเทศ คือเรียกได้ว่าปังมาก ดังมากค่ะพี่น้อง น้องยูกิต้องอยู่ได้บนเส้นทางนี้ได้อีกยาวไกลค่ะพี่น้อง ค่ะ ครองความเป็นศิลปิน เป็นฝากความน่ารักไว้ให้เฮาคิดฮอดนั่นแหมพี่น้อง ค่ะ เพราะว่าน้องอัธยาศัยดีเนาะค่ะพี่น้อง อัธยาศัยดี มารยาทดี กิริยามารยาทงาม ไผเห็นกะฮักค่ะพี่น้อง ไผเห็นกะหลงใหลสำหรับน้องยูกินะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์กะนำเรื่องราวของ FC ท่านนี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นออกมาแสดงความคิดเห็นว่าน้องยูกิเป็นนักสู้ เป็นศิลปินสองสายเลือดค่ะพี่น้อง ประมาณว่าเบิ่งอย่างหนึ่งคือเด็กน้อยค่ะ ลงเวทีมาก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งเล่นดุกดิกดุกดิกเล่น อันนี้ธรรมดา แต่ว่าขึ้นเวทีไปมีความรับผิดชอบสูง แล้วก็เก่ง ฉลาดแฮงค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์กะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอันใดได้ยายสิทธิ์จะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ ให้ฟังใหม่นะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ